เพื่อความสนุกสนานคิดว่าจับคู่แล้วฮาแน่นอน
ลิศคิดว่าใครเลือกลิศมาก่อนลิศก็จะเลือกคนนั้นนั่นแหละ
แต่ไม่ทันแหละพี่ฤทธิ์ต้องเลือกก่อนครับ
จริงๆคือถ้าเกิดใครสมมุติว่าเลือกมาหนึ่งคนลิศก็เอาคนนั้นเลย แต่ถ้าเลือกมาหลายคนลิศก็จะเล่นตัวไง
นะ
ลิศก็จะเล่นตัวไงคนนั้นดีหรือคนนี้ดีเนี่ยเธอส่งโปรไฟล์มาสิเธอทำอะไรได้ นะฮะเดี๋ยวก็รอน้องๆเขาพูดกันไปว่าแบบว่า จะมีใครเอ่ยนามว่าแบบอยากคู่กับลิศไหมถ้าเอ่ยมากกว่าหนึ่งคนก็แกล้งตัวเองละกัน
แต่บ้า ทำไมดูเป็นคนอย่างนี้
ไม่เลือกครับแพงครับ ครับ
พี่กวินครับเราปล่อยคุณหมอไปครับพี่กวินอยากจะทำงานคู่กับใครอีกนอกจากคู่ของตัวเอง
คือเพลงแรกผมคู่กับคชาใช่ไหมครับ
ครับ
เพลงสองผมอยากคู่กับคุณฤทธิ์ครับผม
เฮ้ย
ถามจริง
เอาพี่ฤทธิ์
จริง ไม่ใช่เพราะความสามารถนะครับผมเพราะว่า
เดี๋ยว ไม่พี่ฤทธิ์ใจเย็นความสามารถดีอยู่แล้วไงดีอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่เรื่องนี้ไม่ใช่กับเรื่องความสามารถเลยนะครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ ครับข้ามไป
เพราะว่าโบฟรีครับ โบท็อกฟรีครับถ้าไม่มีใครได้ยินครับ
อ๋อ
ใช่โบท็อกโบท็อกโบท็อกใช่
อ๋อเผื่อแบบผลประโยชน์อย่างอื่น
ใช่เราเลือกคนเพื่อที่จะผลประโยชน์อย่างเดียว
อ่า
ความสามารถเราไม่เลือกกันเนาะ
อ่า
ผลประโยชน์อย่างเดียว
โอเค พี่กวินเลือกคุณแล้วคุณว่าไงคุณหมอ
อ่า ก็ได้ครับ ผมต้องดูก่อนว่ามีช้อยอีกหรือเปล่าผมยังไม่ตอบว่าผมจะเลือกเขาหรือเปล่า ผมแพงนะครับผมแพงนะฮะ
โอเค เอาคุณแพงเอาคุณแพง
ใช่ครับ
เล่นตัวเหลือเกิ
เล่นตัวเก่งนะ
น
พี่เบิร์ดครับ
ผมเลือกพี่ฤทธิ์ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
อยากฉีดโบฟรีอ่ะ
คุณได้อยู่แล้วคือคุณได้ไปแล้วเพลงแรกของคุณได้ไปแล้ว
เพิร์ด หนูรู้ลูกหนูอายุ19ลูก หนูจะฉีดลงตีนไหนลูก ฮะไม่มีไม่ต้องฉีด
ไม่ต้องฉีดเดี๋ยวเราค่อยใช้สิทธิ์นั้นตอนนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนจากคู่เดิมเป็นคนอื่นได้อย่างคู่ใครครับ
น่าจะพี่เกรซก็ได้ครับ
ทำไม
จริงๆรู้จักกันมาสักพักแล้วครับรู้จักน่าจะ รู้จัก คนเดียวด้วยบางทีที่เข้ามาในร่วมในโปรเจกต์นี้ครับ ใช่ครับ
เอาเพิร์ดในตอนแรกบอกว่าติดตามผลงานพี่หมอฤทธิ์มาแต่เด็ก จบโบจบแล้วโบจบ
คือรู้จักทุกคนมาอยู่แล้วแบบเห็นผ่านๆมาแต่แบบไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเนี่ยแต่ถ้าแบบส่วนตัวก็คือพี่เกรซรู้จักกันมาก่อนใช่
พี่เกรซเลยนะครับคิดว่าทำงานร่วมกันน่าจะสนุกเลย
น่าจะได้อยู่ครับ
เดี๋ยวว่ากันนะครับพี่ก้าวครับคู่ใครดีครับ
เลือกลำบากมากเลยฮะ
ลองคิดดูว่าถ้าเกิดคู่กับอีกคนนึงแล้วมันจะทำอะไรใหม่ๆได้สนุกสนานกันได้คิดว่าเป็นใครดีครับ
ต้องพี่กวินดีกว่าฮะ
อ๋อ
จะไปเรียนร้อยลีลา
โอ้
พี่กวิน
คุณมาถูกทางแล้วนะครับผม ผมบอกให้ผมมีประสบการณ์เรื่องด้านเมียนี่เยอะมากเลยนะครับผม
พอแล้ว เรื่องชีวิตคู่
อ๋อ
เรื่องชีวิตคู่
เข้าเรื่องดีกว่าฮะกับเข้าเรื่อง
เข้าเรื่องนะครับ
อยากร้องเพลงแรปครับ
อยากแรปอยากเต้น
ใช่
เดี๋ยวผมสอนแรปได้แน่นอนนะครับ
เป๊ะ
แรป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  แรปรัวรัว แรปรัวรัว
อันนั้นไว้นอกคลาส
อะไรนะครับ
ตอนนั้นไว้นอกคลาส
อะไรนะผมไม่ได้ยิน
ไว้นอกคลาสนะครับ
อ๋อนอกคลาสโอเคได้ครับผมแต่ถ้าอยากฉีดโบฟรีก็ถามพี่ได้เลยนะ
พอแล้ว
โอ้ยตายแล้วคลินิกวันนี้ได้เต็มๆเลยนี่มีสปอนเซอร์ขึ้นไหมนี่
ไม่มีครับไม่มีเดอะลิสคลินิกขึ้นสักอันเลยนะครับ
พอพี่กัฟครับ อยากคู่กับใครครับพี่กัฟครับ
ก็ถ้าทางส่วนตัวก็อยากลองร่วมงานกับพี่กวินดูครับเพราะว่าเราก็เป็นคนฟังแนวแบบแรปๆอะไรอย่างนี้ค่อนข้างบ่อยแล้วและเห็นว่าอย่างเพลงพี่กวินผมก็มีโอกาสได้ฟังค่อนข้างเยอะถ้าเกิดได้ร่วมงานสักครั้งก็ น่าจะดีครับ
สนุกเลยเนาะ
ครับผม
โอ้กวินคุณนี่ฮอตมากนะจริงๆแล้วอ่ะ
ผมกำลังช็อกอยู่นะเนี่ยแบบทุกคนเลือกผม
เนื้อหอมมากเลย
ใช่
คุณขายว่าร้อยลีลาเปล่าเมื่อกี้
อาจจะเป็นไปได้ครับ
คิดว่า
ผมแรปเก่งเดี๋ยวผมจะพาคุณให้แรปเก่งเหมือนกัน
เดี๋ยวมาดูคชาอีกคนหนึ่ง
โอเค
คชาครับผม
ครับผม
ครับใครดีครับ
ผมไม่ให้กัฟไปหากวินแน่นอนครับเพราะกัฟจะต้องทำ
ทำไมต้องเป็นกัฟเพราะว่า
ตอนที่เราเปิดโปรเจกต์ Boyfriend ด้วยกันผมมีโอกาสได้ฟังเพลงของน้องกัฟครับผมแล้วผมรู้สึกว่าน่าจะมีอะไรสนุกสนุกที่เอามาต่อยอดกันได้ในโชว์บนเวที
นะคิดว่าน่าจะมันเลยทีเดียว
ใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเกิดขึ้นจริงไหมในวันที่19นะครับอ่ะต่อเลยครับผม
ครับผมแล้วครับ ผมเลือกทะเลครับ
เฮ้ย ว้าทำไมเป็นทะเล ทำไมเป็นทะเลทำไมเป็นทะเล
ผม ไม่ฝั่งนู้นเขาเลือกกันไปเยอะไง
ใช่
มันแมสแล้วผมมาสายอินดี้ดีกว่า
เอ้า
มาฝั่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวโมเมนตัมมันแบบ
ทะเลอินดี้เหรอครับทะเลอินดี้เหรอฮะ
ไม่หมายถึงว่าแบบเขาเลือกกันไปหมดแล้ว
ทำไมต้องเป็นทะเลคิดว่า
ผมดูจากบุคลิกนะครับเขาดูแบบเป็นคนมีอะไรแน่ๆต้องมีอะไรแน่ๆครับแล้วพี่มีอะไร
คุณมีอะไร คุณมีอะไรฮะ
ก็เดี๋ยวรอดูกันเลยครับผม
ผมรู้แล้วทะเลชอบพาไปโต้คลื่นใช่ไหม ใช่ไหม
ฮะ
ผมไม่เล่นแล้ว
อ่ะ
โทษครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กวินผมขอคุณเล่นมาแล้วอ่ะคุณถามใหม่คุณถามใหม่คุณถามใหม่
ทะเลชอบพาไปโต้คลื่นใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ ครับสิครับ
ครับ ผมเหมือนโดนเหมือนเมียที่บ้านเลยนะเนี่ย
จบจบจบเราปล่อยพี่กวินไปท่านเกรซครับ อยากจะคู่กับใครครับ
ครับก็ ถ้าคนที่ผมรู้สึกว่าเราน่าจะร้องเพลงไปด้วยกันได้ น่าจะเป็นท่านคชาครับ
เฮ้ย
เพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์ที่เคยสวดมนต์เคยให้พรญาติโยมกันมาด้วยกันอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยตอนนั้นอ่ะเราให้พรพร้อมกันมากแล้วเรา
ทำนองทำนอง
ทำนองก็ได้
ตัวโน้ตเมโลดี้นะ
ตัวโน้ตทำนองทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยครับผมก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันมาเปลี่ยนมาเป็นเพลงเนี่ยมันต้องดีมากแน่ๆ
โอ้ ว้าว
ต้องครับ
เป็นความคิดที่สุดยอดมากท่านเกรซคนที่เคยอิติปิโสด้วยกันมา
ใช่ยะถาวาริวะหาวันนี้ได้มาร้องเพลงแน่นอน
เมโลดี้มันประสานไปได้
มันคือผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวมันเป็น miracle มันเป็นอะไรก็ตามที่ แล้วก็ขอขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราได้มาเจอกัน
โอ้ my god ปรบมือครับ พี่กระชาว่าไงฮะ
เออโอเค
เดี๋ยวรอดูว่าวันคอนเสิร์ตจะเป็นยังไงนะครับเหลืออีก2คนแล้วครับทอมมี่เชนครับ
เมื่อกี้นี้ผมนึกถึงท่อนประสานเสียงของพี่เลย
อย่าท้าว่ะ ครับผม
ของทอมเหรอฮะทอมน่าจะ พี่คชาแล้วกันครับ เพราะว่า ผมเนี่ยต้องเล่าก่อนเลยก่อนที่จะมาร่วมโปรเจกต์เนี้ยผมเคยร่วมงานกับพี่คชามาก่อนแล้วใช่แล้วเราก็เคยได้ไปเขาเรียกอะไรนะ ไปถ่ายซีรีส์กันที่ประเทศญี่ปุ่นครับ แล้วก็มีช่วงที่แบบมีพี่เอ๊ะคนหนึ่งแล้วเราเคยแบบ folk song ร้องเพลงด้วยกันอะไรเงี้ย ใช่ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะสนุกดี
ใช่ฮะ
งั้นเดี๋ยวรอดูนะครับว่าวันนั้นจะได้เห็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ สุดท้ายแล้วครับผม
ครับ
ใครดีครับ
เฮ้ย เฮ้ย แต่จริงๆ หลายคนอาจจะรู้มาบ้างแล้วว่าผมก็ชอบแรปเหมือนกัน
อาจจะอีกแล้วขายดีอีกแล้ว
แต่ตอนนี้ผมเล็งไว้2คนครับ
นั่นคือ
พี่กวินและคนหนึ่ง
และหนึ่ง
เรื่องแรปไม่ต้องพูดถึงเขาเลย
โอ้เขาเป๊ะมาก
อีกคนนึงคือกัฟครับผม
ว้าว
ผมมีแคปชั่นในรูปเป็นเมื่อวานนะเป็นเนื้อเพลงแรปไปแล้วแล้วเขาก็ต่อเนื้อเพลงแรปเพลงเดียวกันได้
ว้าวแสดงว่าคอเดียวกัน
น่าสนใจครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าวันจริงจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับกันบ้างบนเวทีคอนเสิร์ต 19 ธันวาคมนี้
ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอย่างแรกสิ่งที่ทุกคนจะได้เจอคือต้องเจอพวกเรา 10 คนแน่นอนครับ
ครับ
แล้วก็พวกเราทั้ง 10 คนเนี่ยจะมาในธีมที่มีชื่อว่า Dream of You ครับ
นิ่ง
เปล่าผม
ผมได้ยินเสียงเฮ้ยมาตรงโน้นผมกำลัง
เบาๆเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกหนุ่มๆก่อนเดี๋ยวอาจจะรู้สึกน้อยใจทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นผู้โชคดีนะครับจริงๆยังมีหลายต่อหลายคนที่รออยู่ด้านนอกแล้วอยากจะเข้ามาแต่ว่าไม่สามารถเข้ามาได้เนาะเพราะว่าด้วย social distancing อะไรหลายๆอย่างก็จะได้เข้ามาเท่านี้ก่อนนะครับเสียงกรี๊ดอาจจะดูน้อยแต่ดังแล้วก็แน่นไปด้วยความรักแน่นอนนะครับ
ว้า ว ครับ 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 แต่ตอนนี้เรากลับมา Dream of You ก่อนครับ เพราะ
Dream of You ครับพี่กระชาครับ
ถ้านานกว่านี้ผมจะจำไม่ได้แล้ว
Dream of You เป็นยังไงครับพี่กระชาครับ
ยอม ก็คือเราพูดถึง Dream ครับเราจะ เอาคำว่า Dream เนี่ยมาเล่นก็คือแต่ละคนผมว่าเรา มีความฝันมีอะไรที่แตกต่างกันอยู่แล้วเราจะเอาตรงนั้นออกมาตีความเพราะฉะนั้นทั้ง10คนคำว่า Dream เนี่ยตีความออกมาไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน
ว้าว
แล้วผมก็เชื่อว่า อะไรที่มันอยู่เหนือท้องฟ้าขึ้นไปเป็นก้อนเมฆเราจินตนาการได้หมด
มัน unimagine ไปเลย
ลองไปจินตนาการเล่นๆดูนะครับว่า
ว่าจะเจออะไรบ้าง
โชว์เราจะเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณพี่ฤทธิ์ครับพี่หมอฤทธิ์ครับตาคุณแล้วผมให้คุณก่อนเลย
อ๋อครับ
ครับ สำหรับความพิเศษที่จะเกิดขึ้นบนเวทีนี้ครับ
ใช่ครับ
อ่ะตอบครับผม
ความพิเศษในเวทีนี้นะครับพิเศษแน่นอนครับ เพราะว่า นึกสคริปต์กันอยู่แล้วสิแต่ละคน
พี่ฤทธิ์ พี่ฤทธิ์ พี่อย่าทำอย่างนี้
อายุก็มากขึ้นนะเนาะก็จำอะไรยากขึ้น
ไม่ได้
ความพิเศษใช่ไหมครับ
ความเป็นตัวตนเนาะพี่ฤทธิ์เนาะ
ใช่
ใช่ครับพี่อ่ะ ไม่เป็นไร
ทุกคนที่มาดูคอนเสิร์ตนี้นะครับ
ครับพี่ครับ
จะได้เห็นตัวตนของพวกเราแต่ละคนทั้ง10คนซึ่งมันแตกต่างกันแต่ละคนจะงัดตัวตนของตัวเองออกมาจะงัดของของตัวเองออกมาเพื่อโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันครับ
โอ้ ครับ นั่นคือความสามารถ
ใช่
ครับผม
ไปเลยครับไปคนอื่นเลยครับ ครับ
เราจะได้เจอตัวตนแน่นอนเนาะทั้ง10คนบนเวทีเลยในรูปแบบของเพลงด้วยรูปแบบของโชว์ด้วยนะครับอ่ะต่อไปครับพี่กวินครับเชิญครับเอาให้พี่ใหญ่ทั้ง3คนก่อนเลย
ใช่ครับ ครับ
ครับผม คือจริงๆเราห่างหายจากคอนเสิร์ตกันมานานมากแล้วนะครับผมว่าคอนเสิร์ตนี้จะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเพราะว่าการที่เราได้จัดคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายเลยครับผมและการที่มารวมตัวกัน10
ครับ
คนเนี่ย มันค่อนข้างจะมีอะไรพิเศษแน่นอนครับผมไม่ใช่บะหมี่นะครับที่พิเศษนะครับ
ความ จะ ชงเองด้วย
เล่นเองชงเองครับ
ได้เหรอ
มันต้องเล่นก่อน
อ๋อได้
เราต้องยิงมุกออกไปเรื่อยๆมันจะได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไร
ได้ครับ
ได้นะพี่ฤทธิ์
แต่คุณเล่นไปแล้วแหละ
โอเค
ช่างมันเถอะ
พี่กวินกำลังจะบอกว่าหลังจากที่เราไม่ได้มีคอนเสิร์ตแบบนี้มาตั้งนานแล้วเนาะความพิเศษก็คือการได้กลับมารวมตัวกันพร้อมกับ10หนุ่มบนเวที
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันว่าจะมีอะไรบ้าง
แน่นอนครับผม
นะครับไปถึงท่านเกรซบ้างครับท่านเกรซครับเชิญนะ
ท่านเกรซเลยเหรอครับ
ผมเรียกตามพี่เขา
อ๋อ
ครับก็สำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศนะครับ หรือว่าไม่สามารถเข้ามาร่วมสนุกกับพวกเราได้ ก็สามารถรับชมแบบสดๆ ผ่านทางรูปแบบออนไลน์ได้เช่นกันนะครับ
มีไลฟ์ด้วย
ใช่ครับ โดยซื้อบัตรผ่านทาง TTM Live นั่นเอง
โอ้ก็โอเคก็เหมือนกับว่าใครที่ไม่สะดวกมาจริงๆอยู่จังหวัดไกลๆ
ครับ
อยากดูคอนเสิร์ตก็ซื้อเป็นไลฟ์
ใช่ครับ
โอ้มาดูได้ด้วยนะครับพี่วอครับเชิญครับพี่วอครับ
ครับ ก็ความพิเศษใช่ไหมครับ เราก็จะนำเพลงทั้ง 5 เพลงของโปรเจกต์ Boyfriend เนี่ยนะครับ มาจัดแสดงโชว์ให้ทุกคนได้ดูอย่างจัดเต็ม รับรองว่า ปังแน่นอนครับ สุดยอดครับ
นอกจาก 5 เพลงนี้แล้วพี่วอน่าจะมีเพลงอื่นที่จะได้ยินจากพี่วออีกไหมครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวต้องรอดูเนาะ
ใช่ครับ
ว่าความพิเศษจะมีอะไรเพิ่มขึ้นอีกบ้างนะครับพี่ก้าวครับ
ครับ
ครับพี่ใช่ตาพี่แล้วครับผม
เราก็ยังสำหรับแฟนๆที่รับชมผ่านทางออนไลน์นะครับ เราก็จะได้ดูแบบว่า special พิเศษเอฟเฟกต์หลาย ๆ อย่างที่เราจะมามอบให้ผู้ชมทางบ้านครับ
จะมีความแตกต่างกัน
ใช่
ระหว่างคนที่อยู่ในฮอลล์
ใช่ครับ
แล้วก็คนที่ดูอยู่ทางบ้าน
ใช่ครับ
เนาะทางนู้นถึงแม้ไม่ได้มาเจอตัวจริง แต่ก็จะได้เห็นเอฟเฟกต์นู่นนี่นี่นะ
ใช่ฮะ
แต่ที่นี้ได้เจอตัวจริงแบบใกล้ชิดเลย
ใช่ รับรองว่าอลังการแน่นอนครับ
อ่ะต้องติดตามนะครับสำหรับ Visual Concert นะครับพี่ทะเลครับเชิญครับ
ครับผมแล้ว ครับผม
หลังจากที่คุณพูดคนแรกนี่กลับมาอีกทีนี้เขารออยู่
ในหัวผมคือคิดสคริปต์วนไปวนมาเดี๋ยวลืม
พี่ทะเลครับความพิเศษมีอะไรบ้าง
ก็นอกจากจะได้เห็น 5 เพลงของ Project Boyfriend ใช่ไหมครับ เรามีโชว์พิเศษเป็น solo stage ของเราแต่ละคนให้ดูกันด้วย
พี่วอ solo stage
เมื่อกี้ถ้าพี่วอพูดคือสคริปต์ผมไปแล้วนะ
จบเลยนะ
ผมก็เลยห้ามพูดครับ
อ๋อขอโทษขอโทษโอ้โหนี่กักไว้ให้
ใช่ ไม่งั้นผมต้องไปแย่งทอมมี่ต่อ
solo stage ที่ว่านี่จะได้ฟังอื่นๆ หรือว่าจะได้โชว์ดูโชว์อื่นๆใช่ไหม
มันก็อาจจะเป็นลักษณะหรือว่ามุมมองของเราแต่ละคนที่อาจจะยังไม่เคยเห็นกันนะต้องรอดูกันครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับพี่ทอมมี่ครับ
ครับผมนอกจาก unit คู่นะครับที่ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะฮะใครนะครับที่แอบจับคู่หรือว่าเป็น main ใครนะครับก็จะได้เห็น unit พิเศษนะครับในครั้งนี้นะฮะ10 คนนะครับผมก็จะได้มาสลับคู่กันนะฮะ แล้วมาลุ้นนะครับว่าอาจจะเป็นคู่ที่ตรงใจของหลาย ๆ คนก็ได้นะครับ
นะเดี๋ยวไปรอลุ้นในคอนเสิร์ต 19 ธันวาคมนะครับพี่กราฟครับเชิญครับ พี่กราฟนี่ต้องพิเศษแน่นอนวันนั้นน่ะ
ใช่ครับก็อย่างในคอนเสิร์ตเนี้ยก็จะได้พบกับพวกเราทั้ง 10 คนแล้วใช่ไหมครับพี่ๆแฟนคลับก็จะได้ใกล้ชิดกับพวกเราในรูปแบบพิเศษอีกด้วย เรียกได้ว่าแบบใกล้มากๆครับ ก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรก็รอเจอกันวันคอนเสิร์ตนะครับผม
ไอ้เรื่องใกล้ชิดมากๆนี่ยังบอกไม่ได้เนาะว่าจะใกล้ชิดแบบไหนใช่ไหมฮะ ต้องรอลุ้น 19 ธันวาคมนะครับพี่เพิร์ธครับปิดท้ายให้เราหน่อยครับความพิเศษครับ
และในงานนี้นะครับ ผมไม่รู้ผมสะกดถูกหรือเปล่านะ
ครับ
จะมี merchandise
merchandise
ขายในงานด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผม
ได้เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดพี่เพิร์ธมีอะไรสงสัยที่ถามพี่ฤทธิ์ได้พี่ฤทธิ์ถามอะไรครับผม พี่ฤทธิ์ขำน้อง
ผมชอบ accent น้องครับ
accent น้องว่ายังไงครับเมื่อกี้
merchandise ครับ
เอา